แม่ไดโนตัวไหนทำไข่หายนะ ไดโนน้อยช่วยกันไปตามหาแม่แม่ในหุบเขาไดโนเสาร์ แต่ไม่มีแม่ตัวไหนทำไข่หายเลย เดวิดและผองเพื่อนจะช่วยกันตามหาแม่ให้ไข่น้อยได้ไหมนะ ใครเป็นแม่ของไข่น้อย เอ๊ะ นี่ไข่ของใครนะ จูดี้พบไข่ใบหนึ่งตกอยู่ แม่ไดโนตัวไหนทำไข่ตกไว้ไม่ระวังกันเลย เหล่าไดโนตกลงกันว่าจะช่วยกันตามหาแม่ให้ไข่น้อยใบนี้ เดวิดลุกขึ้นประกาศเสียงดังว่าจูดี้กับฉันจะดูแลไข่อยู่ที่นี่ ส่วนตัวที่เหลือแยกย้ายกันไปสอบถามดูว่าแม่ตัวไหนทำไข่หายบ้าง ไปกันเลยพวกเรา ไดโนทุกตัวสอบถามแม่แม่เกือบทั้งหมดในหุบเขาไดโนเสาร์แล้ว แต่ไม่มีตัวไหนทำไข่หายเลย แล้วใครเป็นแม่ของไข่น้อยล่ะ ใกล้ค่ำแล้วยังไม่มีวี่แววว่าจะพบแม่ของไข่น้อยเลย ไดโนทุกตัวรู้สึกสงสารไข่น้อยมาก เอาอย่างนี้ดีไหม เราวาดภาพไข่น้อยทำเป็นประกาศไข่หายไปติดให้ทั่วป่า เผื่อว่าแม่ของไข่น้อยผ่านมาจะได้เห็น หนานหนานพูดตาเป็นประกาย เป็นความคิดที่ดี แต่เรื่องวาดภาพนี่สิ ต้องให้โรบินช่วยแล้วล่ะ โรบินวาดภาพไข่น้อยเหมือนของจริงทีเดียว